ตกล้อหมุนแล้ว
ปรับตัวแล้วงั้นเหรอ นั่นมันหมุนอีกรอบแล้ว
ใส่เวทหมุนตามสีคราม ชิ ยะ ชิ อ๋อน่าเบื่อจริง เฮ้อ โอ้โหนี่แน่ เฮ้อ อย่า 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 โยนไปซะ อย่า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 น่ารำคาญจริงๆ เฮ้ยจ้ะ ออกไปหนึ่งมัดย่าย่าจ้ะ ฮึดฮึดฮึด ใส่เวทย้อนกลับ สีชาติ มั่วไปหมดแล้วโกโจซาโตรุ คงจะทำอะไรไม่ถูกละสิที่ฉันเดาทางแกออกนะ <laughs> รู้อะไรไหมสีชาติเมื่อตะกี้น่ะ มันไร้ประโยชน์ยังไงล่ะ มันยังไม่ได้ระเบิดต่างหากล่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่า ไอเด็กเวรนี่มันใช้ประโยชน์จากอาคารทำให้สีชาติวิ่งจากด้านหลังเรา ละกายทมิน ออก
ไปตาม Original ได้ที่ช่องนี้เลยวิซ่า